สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโซเชียลสงสัยสาเหตุที่แอนนาไม่ยอมมาส่งเพื่อนครั้งสุดท้ายใกล้ถึงวันที่จะต้องส่งนักแสดงสาวแตงโมนิดาแล้วแม้ว่ายังไม่ทราบแน่ชัดว่าความจริงนั้นเกิดอะไรขึ้นบนเรือกันแน่สำหรับพิธีฌาปนกิจแตงโมนิดาจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า ที่จะถึงนี้หลายคนโฟกัสที่เพื่อนสนิทอย่างแอนนาที่กำลังเที่ยวอยู่ต่างประเทศจะกลับมาทันวันส่งแตงโมไหมล่าสุดพุดเดิ้ลได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่แอนนาไปต่างประเทศยืนยันไม่ได้หนีคดีแต่เป็นเหตุสุดวิสัยซึ่งเธอระบุว่าพี่แอนนากลับมาไม่ทันมีการจองตั๋วไปแล้วพอบุ๊กสองรอบก็มาไม่ได้เลยตัดสินใจว่างั้นกลับสิ้นเดือนดีกว่าแล้วค่อยกลับมาทำบุญกับทางโบสถ์ยืนยันไม่ได้หนีคดีความแน่นอนความจริงแอนนาตั้งใจมางานแตงโมอยู่แล้วพอดีเรื่องการจองตั๋วมันไม่ได้เขาฝากให้พุดเดิ้ลพาน้องแมวไปร่วมงานแตงโมแน่นอนว่าคนต้องจับตามองเราเพราะแอนนาเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆยืนยัน ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้แอนนาไม่ได้มาร่วมงานแน่นอนเป็นการจองตั๋วที่คลาดเคลื่อนเนื่องจากการกลับครั้งนี้มันบุ๊กตั๋วยากมากจริงๆเราก็โดนโจมตีมาค่อนข้างมากทำไมตอนแรกออกตัวแรงหลังๆดูแผ่วบอกตามตรงได้ดำเนินการกันเงียบๆมีการประชุมทีมตลอดมีการคุยกันในไลน์กลุ่ม
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ